ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกลงพื้นที่อีสานตรวจเยี่ยมกำลังพลและให้โอวาทปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พลเอกพรศักดิ์ ภูลสวัสดิ์ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก พร้อมคณะ ลงพื้นที่กองทัพภาคที่สอง ตรวจเยี่ยมหน่วย สายงานกำลังพล นำความห่วงใยจากผู้บัญชาการทหารบก ในกรณีการระบาดระลอกใหม่ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีกทั้งยังได้รับฟังการบรรยายสรุปผลงานในรอบปีที่ผ่านมา พร้อมให้คำชี้แนะในการปฏิบัติงาน ณ ห้องประชุมหนึ่ง กองบัญชาการกองทัพภาคที่สอง ค่ายสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพลตรีปราโมท นาคจันทึก รองแม่ทัพภาคที่สองให้การต้อนรับ หลังจากนั้นได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมทหารกองประจำการของกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่สาม และในช่วงบ่ายได้พบปะกำลังพลของหน่วยกองทัพภาคที่สอง ณ ห้องศรีพัชรินทร์ สโมสรร่วมเริงชัย ค่ายสุรนารี พร้อมทางให้โอวาทกับกำลังพลในพื้นที่กองทัพภาคที่สอง และได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมชม โครงการนำร่องหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพของทหารกองประจำการที่ศูนย์การศึกษากองทัพภาคที่สอง หรือ เอส อาร์ Park พร้อมกันนี้ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมศูนย์ธำรงวินัยมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด หลังจากจบภารกิจได้เดินทางต่อไปยังพื้นที่มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม เพื่อมอบของขวัญปีใหม่ให้กับกำลังพลกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีอีกด้วย ศิวกรนิ่มใหม่ถ่ายภาพ วลิภาบุญรอดจากศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่สอง รายงาน